ใช้สิทธิ์จองโรงแรมหรือที่พักในโครงการเราเที่ยวด้วยกันเฟส ห้า ทำอย่างไรนั้น วันนี้มีคำแนะนำมาฝากครับ โครงการเราเที่ยวด้วยกันเฟส ห้า นะครับ ระบบเนี่ยจะเปิดให้จองโรงแรมหรือที่พักเป็นวันแรกในวันนี้ครับ ก็คือตั้งแต่วันที่ เจ็ด มีนาจนถึงวันที่ ยี่สิบหก เมษายนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็คือปีนี้นะครับ ตั้งแต่เวลา หกโมงเช้าเลยครับ จนถึง ห้าทุ่ม จำนวน ห้าแสนหกหมื่น สิทธิ์ครับเริ่มเข้าพักได้นะครับ ตั้งแต่วันที่ สิบ มีนาคมจนถึงวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็คือปีนี้ครับ ส่วนวิธีการจองโรงแรมนะครับ หรือว่าที่พักเนี่ยในสิทธิ์โครงการเราเที่ยวด้วยกันเฟส ห้า มีดังนี้ครับ ขั้นตอนแรกเลยนะครับ ประชาชนเนี่ยที่เคยลงทะเบียนเราเที่ยวด้วยกันเฟสที่ หนึ่ง ถึงเฟสที่ สี่ ก็คือในโครงการที่แล้วนะครับ ก็สามารถเข้าไปกดรับหลักเกณฑ์และเงื่อนไขบนแอปพลิเคชันเป๋าตังได้เลยครับ ส่วนประชาชนนะครับที่ยังไม่เคยลงทะเบียนก็ต้องเข้าไปลงทะเบียนใหม่ก่อนนะครับ จากนั้นครับก็สามารถจองโรงแรมล่วงหน้าอย่างน้อย สาม วันครับ โดยติดต่อทางโรงแรมโดยตรงครับ ไม่เกิน ห้า ห้องต่อคืนต่อคนด้วยนะครับ โดยเรานะครับก็จะต้องแจ้งความประสงค์กับทางโรงแรมนะครับ ว่าเราเนี่ยจะใช้สิทธิ์ร่วมโครงการเราเที่ยวด้วยกันด้วยนะครับ จากนั้นทางโรงแรมครับจะทำการตรวจสอบเงื่อนไขและตรวจสอบห้องว่าง ผ่านทางแอปพลิเคชันถุงเงินก็คือแอปพลิเคชันของทางโรงแรมเขานะครับ จากนั้นครับเราก็จะได้รับการแจ้งเตือนและชำระค่าที่พัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของที่พักผ่านทางช่องทาง G-Wallet บนแอปพลิเคชันเป๋าตังนั่นเองครับ จากนั้นครับเราก็จะได้รับการแจ้งเตือนว่าเราได้จองที่พักสำเร็จเรียบร้อยแล้ว และจะมีการแสดงคูปองเช็คอินที่พักบนแอปพลิเคชันเป๋าตังด้วยครับ และเมื่อถึงวันที่เข้าพักนะครับ ก็จะต้องไปสแกน คิว อาร์ Code เช็คอินบนแอปพลิเคชันเป๋าตังก่อนนะครับ และสแกนหน้าบนแอปพลิเคชันถุงเงินของทางที่พักด้วยนะครับ จากนั้นครับระบบเนี่ยจะทำการส่ง e-voucher หรือคูปองอาหาร หรือคูปองกิจกรรมการท่องเที่ยวต่างๆ นั่นเองนะครับจำนวน หกร้อย บาทต่อห้องต่อคืน ณ เวลา ห้าโมงเย็นของวันที่ทำการเข้าพักด้วยนะครับ และสามารถใช้คูปองอาหารหรือคูปองในการท่องเที่ยวนะครับ ได้จนถึงเวลา ห้าทุ่มห้าสิบเก้า นาทีของวันที่เช็คเอาท์ครับ จุดสังเกตสำคัญเลยครับ ก็คือไม่สามารถเช็คอินกับทางโรงแรม หรือว่าใช้จ่ายคูปองอาหาร หรือคูปองท่องเที่ยวกับร้านค้าที่อยู่ในจังหวัดเดียวกันกับทะเบียนบ้านได้นะครับ โดยสิทธิ์ของโครงการนะครับจะถูกตัดออกเมื่อมีการเช็คอินในโรงแรมที่เข้าร่วมโครงการแล้วเท่านั้นครับ